ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภที่เคารพรักทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูกันว่าดวงการงานการเงินแล้วก็ดวงความรักของท่านนั้นมีเรื่องราวอะไรดีๆที่น่าสนใจกันบ้างนะครับโดยเฉพาะเดือนธันวาคมนี้นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมเป็นต้นไปดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับจะมีการโคจรออกจากเรือนมรณะมาอยู่เรือนภพสุภาแล้วนะครับทำให้ท่านนั้นมีในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจมีความมั่นคงในชีวิตของท่านมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความโล่งอกสบายใจดาวประจำตัวได้มาตรฐานเทวีโชคอยู่เรือนภพสุภะนะครับในเรื่องของชื่อเสียงความโด่งดังต่างๆก็จะมีมากขึ้นนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุจะย้ายไปตกมรณะหลายคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเรื่องการเดินทางไกลการโยกย้ายในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในช่วง สามสิบ ธันวาคมเลยดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรไปอยู่เรือนกัมมะแต่เจ้ากรรมเจอดาวพระเสาร์เป็นคู่ศัตรูคู่ผัดพรากหลายคนมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องงานมีโอกาสนะครับย้ายงานอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างก้ำกลืนฝืนทนในช่วงของปลายเดือนนะครับส่วนในเรื่องของคนรักคู่ครองดาวพระอังคารตอนนี้อยู่เรือนสหัชชะมีการโคจรพักองศาเดินถอยหลังนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของความรักครั้งเก่าเพื่อนเก่าคนเก่าการเข้าสังคมนะครับมีโอกาสได้เจอคนเก่าๆนะครับแล้วก็จะทำให้ในเรื่องของความรักนั้นกลับมา ปลื้อฟื้นหรือมีอะไรบางอย่างที่จะต้องกลับมาแก้ไขหรือปรับปรุงนะครับในเรื่องของความรักนั่นเองส่วนในเรื่องของวาสนาการเงินดาวพระพุธนั้นยังคงอยู่ที่เรือนภพปัตตนินะครับตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมจนถึง สิบสอง ธันวาคมมีการมนองศาหยุดนิ่งช่วงนี้การเงินอาจจะรู้สึกนะครับตึงๆนิดนึงแต่เลยวันที่ สิบสอง ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับเรื่องสถานการณ์ด้านการเงินจะกลับมาดีขึ้นนะครับก็จะหาเงินง่ายขึ้นคล่องตัวมากขึ้นแถมไปอยู่เรือนภพปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคนรักคู่ครองมีเกณฑ์ได้รับโชครับทรัพย์นะครับที่มาจากเพศตรงข้ามด้วยเช่นเดียวกันครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละเรื่องได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมแบบกว้างๆเนาะใครที่เข้ามาแล้วครับก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันในเรื่องของดวงวาสนาการงานก่อนเลยนะครับดาวการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นได้แก่ดาวพระราหูเนาะตอนนี้ยังคงอยู่ที่เรือนภพลาภะหรือว่าเรือนภพโชคลาภแถมมีดาวพระเสาร์เจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนั้นมาทับเรือนการงานอยู่นะครับในเดือนธันวาคมนี้ข้อดีก็คือดาวพระเสาร์ไม่มีการโคจรวิปริตเดินถอยหลังเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับก็จะทำให้ในเรื่องเกี่ยวกับงานนะครับหรือว่าชื่อเสียงความสำเร็จหรือว่าผลประโยชน์เกี่ยวกับการลงทุนการหา เรียกว่าหากำไรหารายได้หาผลประโยชน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยจะมีเข้ามาเยอะโดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการส่วนตัวนะครับโดยเฉพาะในช่วงของนะครับจริงๆมันเริ่มมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับที่ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวตอนนี้นะครับตกมรณะนะแต่ว่าข้อดีก็คือได้มาตรฐานเรียกว่ามหาจักรนะครับมหาจักรคือฟูมฟักกลายไปเป็นใหญ่และได้มาตรฐานเกษตรแลกเรือนกับดาวพฤหัสอีกด้วยเนาะทำให้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนโชคลาภได้เกษตรแลกเรือนดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวก็ได้มาตรฐานเกษตรนะครับแลกเรือนด้วยและดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะหมายถึงเกี่ยวกับ แดนไกลการเดินทางหรือเกี่ยวกับงานต่างประเทศสิ่งต่างๆเหล่านี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะทำได้ดีนั่นเองนะนะครับผมแล้วก็มาในช่วงวันที่ห้าธันวาคมครับดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรมาอยู่เรือนภพสุภะได้มาตรฐานเทวีโชคสุภะทางโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงความสำเร็จชื่อเสียงการโด่งดังการมีเกียรติยศนะครับการได้รับการยอมรับด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะดีนะในเรื่องของดาวประจำตัวค่อนข้างจะมีกำลังคำว่าเทวีโชคก็ให้นึกถึงสตรีนะครับผู้เลอโฉมผู้งดงามนะครับผู้มีเสน่ห์นะต่อให้คุณเป็นบุรุษเพศก็ตามคุณจะมีเสน่ห์นะครับเป็นที่ดึงดูดนะต่อผู้คนทุกคนจะให้การชื่นชมยินดีนะครับในชื่อเสียงหรือความสำเร็จบางอย่างในตัวท่านช่วงนี้เป็นช่วงที่จะมีเรื่องของความโล่งอกสบายใจค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะนะครับผมส่วนดาวพระอาทิตย์ครับเป็นเจ้าเรือนพันธุตอนนี้ตกเรือนปัตตานีนะครับอยู่กับดาวพระพุธเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนบริวารหนึ่งสี่เป็นคู่เอกสารคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์นะครับจะโดดเด่นในเรื่องของงานด้านเอกสารการเซ็นสัญญานะครับหรือการไปเจรจาอะไรก็แล้วแต่นะครับมักจะเป็นผลสำเร็จดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการเจรจาพูดคุยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบหกธันวาคมเลยนั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีแต่ว่าในช่วงของวันที่ห้าธันวาคมนะครับจนถึงสิบสองธันวาคมช่วงนี้ดาวพระพุธนั้นเรียกว่ามีการโคจรที่วิปริตนะคือพักองศามนหยุดนิ่งนะครับการเจรจาอาจจะต้องใช้ความพยายามถ้าเลยสิบสองธันวาคมนะไปจนถึงสิบหกธันวาแล้วกันสิบสองถึงสิบหกเนาะก็ประมาณเกือบสี่วันช่วงนี้จะเด่นสุดละนะครับถ้าไล่เป็นวันจริงๆนะจะค่อนข้างโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะใครอยากจะทำธุรกรรมการเงินกู้ยืมเซ็นเอกสารจะเป็นผลดีโดยเฉพาะในช่วงหลังจากสิบสองธันวาคมจนถึงสิบหกธันวาคมสี่วันสั้นๆช่วงนี้เป็นเกณฑ์ดีในเรื่องการเจรจาแล้วก็การทำธุรกรรมด้านการเงินนั่นเองนะครับและในช่วงวันที่สิบหกธันวาคมนะครับดาวพระอาทิตย์ครับเจ้าเรือนพันธุจะโคจรไปตกมรณะอันนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยรถรามีเกณฑ์ได้ซ่อมแซมมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของระบบฟืนไฟภายในบ้านหรือว่าฟืนไฟระบบไฟภายในรถอะไรเนี่ยเกิดการชำรุดเสียหายได้นั่นเองหรือหลายคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยมีการเดินทางโยกย้ายนะครับอ่าหรือนะครับถ้ายังไงก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของค่างวดต่างๆให้ดีละกันนะสำหรับในเรื่องของบ้านรถนั่นเองช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับและก็ในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่นะอันนี้ต้องระมัดระวังมีปัญหากระทบกระทั่งหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะช่วยเหลืออะไรเราได้ ไม่ค่อยเต็มที่เท่าที่ควรนั่นเองนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองเป็นหลักจะดีที่สุดนะครับผมและในช่วงของวันที่สามสิบธันวาคมดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะโคจรไปตกเรือนกัมมะเจอดาวพระเสาร์หก เจ็ดเรียกว่าเป็นคู่พัดพรากนะครับทำให้ช่วงนี้นะไปจนถึงมกราปีหน้าเลยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดเกี่ยวกับงานหลายคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับหก เจ็ดส่วนมากเป็นคู่ศัตรูกันนะครับบางทีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอาจจะเป็นในลักษณะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะนะครับเกิดเรื่องของความกระทบกระทั่งทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็แสดงความเป็นห่วงมาตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็ให้ระวังนะครับในเรื่องของงานถูกกลั่นแกล้งนะครับเสียหายนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนะไปจนถึงวันที่สามสิบเนี่ยอันนี้ดีเรื่องงานธุรกิจรุ่งเรืองแน่นอนแต่เลยสามสิบธันวาไปแล้วจะต้องมาเฝ้าระวังในเรื่องธุรกิจงานของท่านหรือใครทำงานประจำมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับทั้งที่เต็มใจและไม่เต็มใจนั่นเองเนาะที่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ประมาณนี้แล้วกันครับชาวลัคนาราศีพฤษภครับการทำบุญเสริมดวงนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับ การมอบเป็นสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชราหรือว่าไปถวายน้ำดื่มสะอาดนะครับเป็นสังฆทานก็ได้ทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงเปิดดวงเสริมกำลังใจเสริมบารมีให้กับตนเองแนะนำบูชาเป็นพระพิฆเนศนะรุ่นมหาโภคทรัพย์นะครับจากช่องหัวใจนาคาของเราสามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับดาวการเงินได้แก่ดาวพระพุธในตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้นะครับไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยแต่จะอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับก็จะทำให้ในเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างดีดียังไงก็คือดาวการเงินเนี่ยเล็งมาที่ตัวนะครับเรียกว่าเงินเนี่ยพุ่งเข้ามาหาตัวเองนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะครับแถมมีดาวพระอาทิตย์มาอยู่ร่วมด้วยหนึ่งสี่เป็นคู่เอกสารคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์เนาะอย่างที่บอกเลยนะครับใครต้องการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญานะหรือว่าต้องการทำธุรกรรมกู้ยืมการเงินมีโอกาสประสบความสำเร็จผ่านแน่นอนหรือใครอยากจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถมีโอกาสกู้ผ่านในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันเรื่องการเจรจาดีลงานธุรกิจนะครับจะเป็นผลสำเร็จดีได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการดีลงานเข้ามาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับแต่ว่าในช่วงของวันที่ สิบหก ธันวาคมอย่างที่บอกครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุจะย้ายไปตกมรณะแล้วนะครับในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยรถราก็ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุการเสียทรัพย์โดยเฉพาะฟืนไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเกิดชำรุดเสียหายโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้นะครับระวังไว้นิดหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงก็ไม่ได้กระทบโดยตรงในเรื่องของการเงินเพราะว่าดาวพระพุธนั้นยังคงอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับส่วนดาวพฤหัสดาวโชคลาภยังคงทับตัวอยู่นั่นเองเนาะนะครับผมก็ถือว่าในเดือนธันวาคมนี้ชาวลัคนา ราศีพฤษภดวงการเงินท่านถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับค่อนข้างดีนะยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับผมชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเรื่องการเงินการทำบุญเนี่ยไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือนะนะครับหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะนะครับหรือทุนการศึกษาก็ได้ทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลนะอันนี้ผมแนะนำบูชาเป็นสาริกาลิ้นทองนะครับช่วยเสริมกำลังใจเสริมบารมีนะนะครับยังไงหามาบูชาดูหรือใครสนใจวัตถุมงคลจากช่องหัวใจนาคาสามารถติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักดาวความรักนั้นได้แก่ดาวพระอังคารนะครับซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยตั้งแต่ในช่วงของ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนและก็ยาวไปจนถึง สิบสาม มีนาคมนะเป็นเวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ วันจะถอยหลังอยู่ที่เรือนภพสหัชชานะครับก็ดาวความรักถอยหลังอยู่ที่เรือนสหัชชาซึ่งหมายถึงเพื่อนนะครับดาวความรักไปอยู่ภพเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนผู้คนกลุ่มคนนะครับคนตั้งแต่สามคนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีสำหรับคนโสดนะครับก็นะครับอาจจะเป็นคนเก่าเป็นเพื่อนเก่าคนที่เคยรู้จักนะครับในแวดวงสังคมการทำงานเงี้ยนะครับจะหวนคืนกลับมานั่นเองนะครับส่วนใครที่แต่งงานอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้นะครับคนเก่าๆจะกลับมารื้อฟื้นทำให้ท่านหวั่นไหวเนื่องจากดาวพระอังคารได้มาตรฐานนิดนะครับตัวท่านเองหรือคนรักของท่านเองเนี่ยนะครับจิตใจจะไม่มั่นคงนะครับมีการเรียกว่าไม่ค่อยหนักแน่นเท่าที่ควรนั่นเองนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงหรือการไปเข้าสังคมไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยอาจจะได้ไปเจอเพื่อนนะครับเจอคนรู้จักอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เกิดเป็นคอนแทคกันนะครับขึ้นมาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าแฟนนะครับเจอนะจับได้อะไรเงี้ยเกิดความรู้สึกหึงหวงได้นั่นเองนะก็นะครับสำคัญเลยช่วงนี้ระวังเรื่องของนะครับการน้อยเนื้อต่ำใจซึ่งกันและกันเพราะดาวมันได้นิดนิดคือดาวอ่อนแรงดาวเสื่อมนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดใครโสดเลยนะครับเดือนนี้อย่างที่บอกว่ามีโอกาสได้เจอคนเก่านะครับอ่าเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักด้วยนะครับดาวพระอาทิตย์ครับเจ้าเรือนภพพันธุมาอยู่เรือนปัตตนินะในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกเนี่ยนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่มีอายุมากกว่านะเข้ามานะครับอ่าหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่เคยรู้จักที่อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีดาวพระพุธมาอยู่ร่วมด้วยซึ่งจริงๆพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะเนาะก็อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนทั้งผู้ใหญ่และก็เด็กก็ได้แต่ว่าดาวพระพุธเนี่ยจะอยู่นานกว่านะครับเดี๋ยวในช่วงสิบหกเนี่ยเดี๋ยวดาวพระอาทิตย์ก็ย้ายไปละก็จะเหลือดาวพระพุธนะครับก็หมายถึงการได้ติดต่อเจรจาพูดคุยมีคอนแทคซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเนี่ยนะครับก็ถือว่านะครับสามารถคุยได้นะสำหรับคนโสดนะถ้าเกิดท่านไม่โสดอันนี้ไม่แนะนำนะนะครับเนาะแต่ว่าลักษณะเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำผู้ใหญ่สุขุมนะครับต่อให้อายุเยอะนะครับคืออายุเยอะนิสัยจะเด็กนะครับแต่ถ้าเกิดเด็กนิสัยจะเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นคนที่พูดจาดีนะครับเป็นผู้เป็นเป็นนักเจรจาชั้นยอดเรียกว่าเป็นคนที่พูดจาเก่งนะเอออะไรประมาณนี้จะเข้ามาในช่วงของเดือนนี้ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีโดดเด่นสำหรับคนโสดนะสำหรับชาวลัคนา ราศีพฤษภนั่นเองครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดหนึ่งนะนะครับดาวความรักเนี่ยได้แก่ดาวพังคารเนาะนะครับก็ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์เช่นโคกระบือปล่อยป่าหน้าเขียงทำบุญในวันอังคารได้ยิ่งดีนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงครับผมแนะนำบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดตรงนี้ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วครับใครสนใจวัตถุมงคลดีๆเปิดดวงเสริมดวงครับติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ